เบาหวานตัดขาหลายคนคงเคยได้ยินสงสัยไหมคะทำไมเป็นเบาหวานต้องตัดขาวันนี้เอินเวย์มีคำตอบค่ะ ผู้ที่เป็นเบาหวานจะมีน้ำตาลมากมายค้างอยู่ในเส้นเลือดและจะไปขูดกับผนังเส้นเลือดทำให้เกิดแผลเล็กๆทั่วผนังหลอดเลือดซึ่งจะส่งผลให้ไขมันที่ลอยอยู่ในเลือดสามารถมุดเข้าไปอยู่ในผนังเส้นเลือดได้คือไม่ใช่ลักษณะของการเกาะแปะติดอยู่ที่ผิวเส้นเลือดนะคะแต่เป็นการมุดเข้าไปในเส้นเลือดเลยทีนี้เมื่อเกิดการพอกพูนมากขึ้นมากขึ้นเส้นเลือดก็เกิดการตีบแคบลงแคบลง และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเมื่อผนังหลอดเลือดเป็นแผล ร่างกายจะมีกระบวนการรักษาดูแลตัวเองค่ะโดยการส่งคอลลาเจนมาสมานแผลเกิดเป็นแผลเรื้อรัง และการที่มีไขมันบริเวณผนังหลอดเลือดจะเกิดเป็นการกระตุ้นการอักเสบขึ้นตลอดเวลา ก้อนแผลที่เกิดขึ้นนี้จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญจุดนี้คือจุดเปราะบางมากค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดแตกขึ้นมาลิ่มเลือดมหาศาลจะเกิดขึ้นทำให้เส้นเลือดเกิดการอุดตันถ้าเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นที่เส้นเลือดหัวใจก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจตายหัวใจวาย ถ้าไปเกิดขึ้นที่สมองก็เป็นสาเหตุของสโตรกอาการอัมพาต และที่จอประสาทตาก็เกิดขึ้นได้ส่งผลให้ตาบอดหรือที่ไตก็เกิดได้ซึ่งจะส่งผลให้เกิดไตวายได้ค่ะ ทีนี้กลับมาที่ขากันบ้างค่ะส่วนขาและเท้าของเรามีเส้นเลือดและเส้นประสาทที่อ่อนแอที่สุดทั้งนี้คนที่เป็นเบาหวานเส้นเลือดที่ขามักจะมีปัญหาง่าย และส่งผลต่อเนื่องไปที่เส้นประสาททำให้เกิดอาการชาเมื่อมีอาการชาจะเหยียบโดนอะไรก็ไม่รู้สึกเกิดแผลง่ายถ้าคนปกติเป็นแผลเม็ดเลือดขาวก็จะเข้ามาจัดการเชื้อโรคแต่คนที่เป็นเบาหวานซึ่งมีเส้นเลือดที่มีปัญหาเป็นทุนเดิมและยังมีภาวะเลือดหนืดเลือดข้นจากการที่น้ำตาลในเลือดสูงทำให้กระบวนการจัดการเชื้อโรคทำได้ไม่ดีส่งผลให้ติดเชื้อง่ายแผลหายยากเรื้อรังจนเกิดเป็นเนื้อตายขนาดก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นแหล่งของเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานที่เกิดภาวะนี้จึงมีทางเลือกเดียวคือการตัดขาเบาหวานตัดขาก็ด้วยเหตุเหล่านี้นี่เองค่ะ น่ากลัวใช่ไหมคะป้องกันเบาหวานไว้แต่เนิ่นๆค่ะเพราะหากเป็นแล้วเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้อีกมากมายค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีนโรคเบาหวานมีสาเหตุหลักมาจากหยินและลมปราณพร่องทำให้เกิดความร้อนและความแห้งรวมกับการมีภาวะเลือดคั่งหลอดเลือดมีการอุดกั้นและสะดุดติดขัดไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่สะดวกจึงมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาที่ต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวมช่วยให้การดูแลรักษาเบาหวานและโรคแทรกซ้อนไม่น่าหนักใจอีกต่อไป เบาหวานเบาใจได้ค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า